พาพระคุณท่านที่รักที่เคารพ พบกับการแสดงจาก นางเอกที่พี่น้องให้ความเมตตาวิรดาวงศ์เทวัญด้วยการแสดงครับปรบมือเป็นแรงใจสักครั้ง
ดอกไม้ มีเสน่ห์ที่เกสร
ท่านผู้ชมจะตกใจในความสวยของเธอ
สอนสสู่ผู้พิรม หอมอายช่างหอมหวนเย้ายวนในชวนชม มอนสู่สมหมายใจจะชมไม่คมความอาลัย
คนแรกน้องใบเตย วงศ์เทวัญ ปรบมือเป็นแรงใจกับวิรดาวงศ์เทวัญสักครั้งครับ
ความซื่อตรง รักมั่นคงถือความรักยงเหนือยิ่งสิ่งใด ไม่พันไม่แปร ความรักที่แน่
ติดตามไปด้วยน้องเอกลีลา
ไม่มีรักใด ดังรักของน้อยใจยา คนจะงามศักดิ์ศรีที่ความซื่อตรง รักมั่นคงถือความรักย่องเหนือยิ่งสิ่งใด ไม่พันไม่แปร ความรักที่แน่แก่ใจ ไม่มีรักใด ดังรักของน้อยใจยา ง่วงก็นอนไหม ฉันเป็นขี้เกียจไหมคะ รุ่งเทพนี่นา ธิดากษัตริย์ เป็นเชื้อ พระราชวงศ์ พระบุญส่ง ให้สืบสาน ถือเป็นตำนานสืบเนื่ อง กุมารี มีคู่มัน แต่ต้องอยู่กัน ห่างไกล กลัวเขา ไม่หมาย เป็นมิตร กลัวเขา จะคิด แค้นเคือง กลัวรักที่หมาย ต้องกลายเป็นมัน อยากพบคู่มัน ต่างเมือง หญิงเองให้นามว่ารุ่งทิพย์ ไปเดี๋ยวก็เหนื่อยเดี๋ยวก็หยุดเองแหละ เหนื่อยไหมถามจริง หญิงเองให้นามว่ารุ่งทิพย์ มีพระคู่มั่นให้นามว่าเสด็จพี่กฤษดา ขอบคุณแม่ปุ๊นะคะ
หม่อมฉันให้นามว่าท่าชัย
ค่ะ
เป็นแม่นมขององค์หญิงเพคะ
เป็นแม่นมเหรอเนี่ย
ใช่เพคะ
พี่เป็นแม่นมของหญิงจริงๆนะ
ใช่เพคะส่วนอันนี้เพื่อนหม่อมฉันเป็นทหารเอก
ทหารเหรอ นี่เป็นทหารด้วยเหรอจ๊ะ
เป็นทหารเอก
ฉันเองอยู่กับพี่สองคนเนี่ยมีความสุขแล้วก็บันเทิงมากเลย ทุกวันนี้พี่ก็รู้ใช่ไหมว่าหญิงเองมีพระคู่มั่นให้นามว่าเสด็จพี่กฤษดาแต่ที่สำคัญแล้วตั้งแต่เติบโตมายังไม่เคยเจอหน้าค่าตาเลยไม่รู้ว่าจะหล่อหรือเปล่าหรือว่าพิการหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็ไม่รู้อะ
ถ้าหล่อเป็นขององค์หญิงแต่ถ้าไม่หล่อแต่มีไอ้นั่นหม่อมฉันเอา
อะไร
ไอ้นั่นน่ะ
แต่วันนี้หญิงเองตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปขึ้นเฝ้าเสด็จพี่สุริยาแต่ก่อนที่จะไปขึ้นเฝ้าเสด็จพี่สุริยาหญิงเองจะต้องไป
ไปไอ้ที่ฝึกใช่ไหมที่ฝึกอ่ะ
หญิงจะต้องไปที่โรงม้าซะหน่อย
ไปดูม้าเหรอ หรือจะไปดูคนเลี้ยงม้าล่ะ
ก็ พี่นี่ก็ หญิงเองนะก็แค่รู้จัก พี่อัศวินนา
เขาเป็นคนเลี้ยงม้าเหรอ
ก็ เป็นคนเลี้ยงม้า
แต่เขาก็หล่อนะ
พี่นี่ อย่ามาพูดเลยแต่วันนี้ตั้งใจไว้แล้วว่าจะแวะไปซะก่อนและก่อนที่จะไปขึ้นเฝ้าเสด็จพี่สุริยาจะไปด้วยกันไหม
หม่อมฉันไปด้วยเพคะ
ไปไหม
ไปค่ะ
เหรอ
มึงพูดขาดแต่เสียงเสียง
ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม มีเงินถ้าไม่มีที่จ่ายมองความหมายเงินออกไม่นอ มีรถ7 คัน 8 คันขาดน้ำมันไม่มีคนล้นท่อคนดีถ้ามีกัน ไม่ดีและไม่มีมามัว จะเจอคนชั่วแม่นบ่ได้แม่นบ่แม่นบ่แม่นแม่นบ่แม่นแม่นบ่แม่นแม่นบ่ลาแม่นบ่แม่นแม่นบ่แม่นแม่นบ่แม่นแม่นบ่ลา เดือนขึ้นก็ต้องมีแสงแจ่มข้างเดือนแรมมันก็มืดหน่อยเนาะมีหมอนที่นอนแนบนุนขาดเนื้อนุ่นจะเป็นมอนได้บ่ กอดกันแล้วก็ต้องโอบรัก ต่างคนละต่างทำฮึดฮัดไม่โอบไม่รักจะเรียกกอดได้บ่แม่นบ่แม่นแม่นบ่แม่นแม่นบ่แม่นแม่นบ่ลาแม่นบ่แม่นแม่นบ่แม่นแม่นบ่แม่นแม่นบ่ลา มีข้าวถ้าไม่มีที่ปลูกข้าวออกลูกก็ได้แม่นบ่ เป็นสาวแล้วไม่มีหนุ่มไม้ ป่านนี้ยายคงไม่มีหลานต่อ พี่เองแล้วก็หนุ่มตัดมัน ส่วนน้องแล้วก็สาวอวบอัน ไม่แต่งงานกันจะมีลูกได้บ่แม่นบ่แม่นแม่นบ่แม่นแม่นบ่แม่น
ทีมงานเวทีนะครับ
แม่นบ่ลาแม่นบ่แม่น
ติดไฟนะครับ standby ด้วยนะครับ
แม่นบ่แม่น แม่นบ่แม่นแม่นบ่ลา แม่นี่เหมือนเจ๊ไม่ใช่เขา ไปแม่นแม่น